อ๋อขายข้าวซอยฮะ อ๋อครับผมมาเดินที่ตลาดตอนเย็นนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นประตูสะเมิงนะครับผมเวียงเมืองยองเป็นตลาด อ่าตอนเย็นเล็กนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ อ่าตรงโน้นเป็นวัดโฮกวงนะครับผมตอนนี้มาเดินตลาดตอนเย็น อ่าตลาดพื้นบ้านเมืองยองนะฮะ อ่าเป็นข้าวซอยสมมติเนาะขนมเส้นนี่มีเนาะ อ๋อข้าวซอยแผ่น อ๋อขนมเส้น เดี๋ยวก็มาขอเดี๋ยวก็มาตั้ง ครับผมเดินดูตลาดตอนเย็นชาวยองเขาขายนะครับผมขายอะไรยังไงมั่งขายผักเล็กๆเออขายเตา เตาโอ้เตาสดๆแล้วเนี่ย ครับผมเตาเมืองยองเตาสดๆนำไหนนำไหนนี่นำแม่ไหนนี่ อ๋อเตาสดๆเนาะครับผมเตาสดๆนะครับผม อาหารเลิศยอดนิยม อ่าตอนนี้เป็นตลาดนะฮะตลาดเล็กๆชุมชน ดูเขาขายเตานะฮะ
เต้าที่ก็มีอยู่พี่ฟ้าและมีอยู่เลย เออ
อันนี้กำลังเก็บมาใหม่ๆเนาะโอ้มี
ปิ้นสักอ่ะ ปิ้นเด็ก
ครับผมเตาสดๆฮะเดี๋ยวเดินดูต่อ เขาขายเตาขายผัก ขายไม้เกี้ย แอวกาศ แอวกาศเย็นเมืองยองนะฮะ อ่าตรงนี้จะเป็นประตูเสมิงนะครับผมอ่าประตูเสมิงนะฮะ แล้วก็ท่ารถอะไรอยู่ตรงนี้เออหมากไม้ แล้วก็มา ตลาด อ่ารถสินค้าไปไปมาๆนะครับผม อ่าตรงนี้ก็เป็นอ่าตลาด อ่าชุมชนเล็กๆนะครับผม อ่าตรงโน้นก็จะเป็นวัดนะฮะวัดหัวขวงนะครับผมอ่าวัดหัวขวง ขายผสม กะหล่ำดอกในงานแต่งงานบานเนาะตั้งเฮาว่าตั้งตั้งเมืองแขมาตั้งเฮาว่าปลูกตั้งเฮาว่า
อันนี้เขาตีเฮานี่
โอ้งานแต่งงานบานเนาะกะหล่ำดอกนี่ปลูกที่เมืองเฮานี่เหรอ อ๋อแต่ยังปลูกก็มาเจ้าในกันนี่แต่ว่า อ๋อกะหล่ำดอกนี่งามจริงๆนั่นน่ะ อากาศก็งามงาม แอวกาดกัน แอวกาดพี่น้องแต่ยองนี่ขายยังพองโอ้ถั่วเน่า ฮ่า
เราอยู่ที่ไหนปูน
อ่าอยู่ไหลนาปะเนี่ย
ละปูนนะ
อ่าอยู่ละปุ่นปะ อ๋อผัก ง่าย อ๋อนี่มันฝักกันมันฝักเมืองแขนี่ยเนี่ย อ๋อเขาปลูกได้เป็นอันนี้เนาะยอดมันหมดเหมือนฝักเขาเนาะ
เออมันยาก
ย่าเหมือนฝักเขาเนาะอ๋อฟักทองเมืองจีนฮะ อันนี้อันอ่อนมันนะหน่วยมันก็เหมือนเปิ้นเนาะ
เออหน่วยก็เหมือน ทั้งเมืองไทยก็เปิ้นแปม
เออเพิ่นกินอันนี้นี่เขากินตั้งแต่กินสักมันแต่เขากินยอดกินหน่วยมันนะ
เออกินยอดกินหน่อยมันนี่เออ
ครับผมฟักทองเมืองแขนะฮะเมืองจีนที่เขามาปลูกเมืองยองเยอะๆนะ เอาเอาเหมือนเมืองเฮาเนาะนี่เนาะ อ่าขนมอ่าเดี๋ยวซื้อ
เอาเลยมุด
อ่าขายขนม อ่าเดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ แอวกาดเมืองยอง ครับผมกาดเมืองยองตัวนี้จะเป็นตลาดปลานะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นตลาดปลาขายปลาอ่าปลาใหม่ๆนะฮะ ขายปลา กุ้ง ปลา
ปลาเหมาอ่ะ มันก็มีมาแล้ว
ขายปลา
เออเอาละปลา
อ๋อ ครับผมตัวนี้จะเป็นตลาดปลาเดี๋ยวดู ปลาใหม่ๆเนาะ
เออปลา
ครับผมดูตลาดปลาเขาขายปลานะ อ่าตอนนี้มาด้านหลังหน่อย อ่าตอนนั้นก็ขายปลา อ่าเดี๋ยวเดินดูไปทั่วๆนะ ตลาดปลา แนวกาดเมืองยอง อ่าเป็นร้านค้านะผมร้านค้าเล็กๆอ่าตรงนี้ขายขนม ขายขนมปัด กับฟืน อ่าตรงโน้นจะขายปลาเหมือนกันนะฮะ อ่าตรงนี้จะเป็นขนม อ่าเรียกว่าประตูเสมิง
ปลานี่เลย
ก็ผมเดินดูแอลกาด โอ้ดอกกุหลาบก็มี เออผักก็เหมือน อ่าเป็นตลาดเล็กๆนะครับผม ขายดีอยู่วะอันนี้เป็นห่อยังเป็นยังเป็นถั่วเน่าวะ อ๋อถั่วเน่าเนาะ อืม เอาไปแน่ตั้งพี่น้องเมือง อ่าเมืองเมืองไทยไปเด้ ครับผมอ่าดูบรรยากาศรอบๆนะฮะอ่า อากาศเย็นอากาศแรงประตูเสมิงนะครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวยองนะครับผมขอบคุณครับผม เมืองยอง